วัสดีค่ะ สอยมื้อนี้ฟังสอยมื้อนี้โชคดีอีหลีมีรถทั้งหมด2รุ่นนะคะ ด้านนี้นะคะเป็น 4 ประตูนะคะ โตเตี้ยเกรด LDA นะคะ และก็ด้านซ้ายมือสาวขวัญนะคะ เป็น 4 ประตูโตเตี้ยเกรด SDA นะคะสำหรับโปรโมชั่นทั้ง 2 รุ่นเด้อสำหรับตัว LDA นะคะ เดือนกันยายนนี้นะคะ จะโปรโมชั่นเพียง 29,000นะคะพร้อมแต่งซิ่งนะคะ ลงล้อแม็กนะคะ และก็คันนี้นะคะ SDA นะคะ เพียง 26,000และเดี๋ยวอย่าลืมนะคะจอง9บาทแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้กันยายนนะคะฟรีแหวนทอง1วงนะคะ จากเฮียซ้งเด้อค่ะคันนี้นะคะ 4 ประตู LDA เนาะคันนี้แต่งอีหยังแน่ มาเลยฝากระโปรงคาร์บอน รออีหลีนะคะ มาเลย ล้อแม็ก SSR นะคะ มาเลยอย่าง ซูแม็กนะคะ แล้วก็ว้าวแล้วก็ป้ายใส่เงินออกรถนะคะสำหรับคันนี้ อยู่ที่49,000พร้อมฝากระโปรงคาร์บอนค่ะพ่อแม่พี่น้องสนใจก็โทรมา 062-4564669 สอยพี่น้องฟังสอยสำหรับมื้อนี้นะคะ สาวขวัญสิมา present รถ SDA นะคะ 4 ประตูเตี้ย รอเทกะรอวานะคะสำหรับคันนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียง 26,000 บาทนะคะ ลงล้อเวลรอๆนะคะ ตามนี้เลยแล้วกันโหลดนี่เนี่ย ทรงนี้เด้อพี่น้อง จัดหน้า2แล้วก็หลัง 3 จบที่ 29,000ลูกค้าประวัติดี เพิ่งเฮ็ดงานผ่านโปร3 เดือนนะคะ หรือว่าค้าขายนะคะว่ายงานออกได้ทุกอาชีพโทรมา 062-4564669 ยังมาเบิดนะคะ ออกรถภายในกันยายนนะคะ จองเพียง99 บาทนะคะรับฟรีแหวนทองจากเฮียซ้งค่ะ สวัสดีค่ะ